จน เครียด กินเหล้า เหล้าเนี่ยมันช่างอร่อยจริงๆแต่มันจะอร่อยกว่านี้ถ้ามีกับแกล้มด้วย โอ๊ย ร้อนทำไมอากาศมันร้อนแบบนี้เนี่ยฉันร้อนจนตัวจะเปื่อยอยู่แล้ว เมียจ๋ามาพอดีเลยผัวขอเงินซื้อเหล้าหน่อยจ้ะไม่มีอ่ะ ไม่เชื่อหรอกเองอ่ะชอบโกหกค่ะปากก็บอกว่าไม่มีไม่มีแต่เอาเงินไปซื้อหวยข้ารู้นะว่าเองอ่ะไม่อยากเอาเงินให้ข้าไปซื้อเหล้าใช่ไหมล่ะก็ใช่นะสิกินเหล้าทุกวันไม่กลัวตับแข็งตายหรือไงไม่กลัวกลัวทำไมคนเราเกิดมาสุดท้ายก็ต้องตายฉันขี้เกียจคุยกับแกแล้วไอ้ผัวบ้าอากาศก็ร้อนซื้อหวยก็ไม่ถูกเฮ้ยอารมณ์เสีย เมียจ๋าเองจะไปไหนกลับมาก่อนเองยังไม่ได้เอาเงินให้ข้าซื้อเหล้าเลยโถไอ้ หือเหล้าสักหยดก็ไม่เหลือขี้เหล้าเซ็งเลย โอ๊ยร้อนพระอาทิตย์เนี่ยไม่เคยปาณีกันเลยฉันว่าเมื่อวานเนี้ยร้อนแล้ววันนี้ร้อนกว่าอีกเฮ้ยร้อนเว้ย ก็ใช่นะสิว่าแต่อากาศร้อนแบบเนี้ยแกจะไม่กินเหล้าเมาใช่ไหมจะเมาอยู่ยังไม่ถึงเวลา ฉันว่าแล้วไงว่าแต่เมียจ๋าผัวขอเงินซื้อเหล้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ ไม่ให้อ่ะวันนี้ฉันจะไปเล่นไพ่นะค่ำๆจะกลับแล้วเหล้าข้าล่ะอย่ากินเลยอากาศก็ร้อนฉันเคยเห็นในข่าวนะมีคนกินเหล้าหน้าร้อนแล้วตายด้วยฉันว่าพี่น่ะอย่ากินเลยฉันไม่อยากเป็นแม่ม่ายนะข้าไม่ตายง่ายๆหรอกข้าร่างกายแข็งแรงนะนะนะขอเงินซื้อเหล้าหน่อยเถอะ โอ๊ยฉันไม่อยากคุยกับพี่แล้วฉันไปเล่นไพ่ดีกว่าเดี๋ยวเสียฤกษ์งามยามดี เมียจ๋าทิ้งกันไว้ให้พี่ก่อนกลับมาก่อนอย่าเพิ่งไป โถเอ้ยไปซะแล้วนางเมียคนนี้มันต้องซ่อนเงินไว้ที่ไหนสักที่ในบ้านนี่แหละคอยดูนะข้าจะหาให้เจอ อยู่ไหนนะ นี่ไงเจอแล้ว มีเงินซื้อเหล้ากินแล้วเว้ยไปซื้อเหล้าดีกว่า งอมงอมงอม อืม เหล้าหมดอีกแล้วเหรอเนี่ยเซ็งเลยทำไมอากาศมันร้อนแบบนี้เนี่ยเพลียก็เพลียเหนื่อยก็เหนื่อยไปนอนพักเอาแรงสักหน่อยดีกว่า ค่ำแล้วทำไมไม่รู้จักเปิดฟืนเปิดไฟเนี่ยพี่อยู่ไหนเนี่ยพี่ไม่เห็นหรอฉันกลับมาแล้วนะ พี่เป็นอะไรเนี่ยทำไมนอนตัวแข็งแบบนี้ ช่วยด้วยช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยผัวฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ช่วยพาผัวฉันส่งโรงพยาบาลทีช่วยด้วยช่วยด้วย แพทย์ชันสูตรศพคาดว่าสามีของฉันเสียชีวิตจากการดื่มเหล้าหนักตั้งแต่เช้า และวันนี้อากาศร้อนกว่าทุกวันที่ผ่านมาทำให้ร่างกายอาจปรับสภาพไม่ทัน เป็นเหตุให้เกิดอาการช็อกหมดสติและเสียชีวิตในที่สุด